ช่วงนี้ทำไมอากาศร้อนจังนะ ฝนก็ไม่ตก แถมแห้งแล้งอีก สาเหตุเกิดจากอะไรนะ มีใครรู้ไหมนะ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ถ้าอยากรู้มีคำตอบ เอลนีโญ เป็นคำในภาษาสเปน แปลว่าบุตรพระคริสต์ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างการหมุนเวียนของกระแสอากาศกับกระแสน้ำในมหาสมุทร มักเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เมื่อกระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิกไหลเข้าแทนที่กระแสน้ำเย็นบริเวณชายฝั่งเปรู ส่งผลกระทบทางระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหาร ฝูงปลามีจำนวนลดลง ทำให้นกชายฝั่งขาดอาหาร ชาวประมงขาดรายได้ รวมทั้งเกิดฝนตกและดินถล่มอย่างรุนแรงในประเทศเปรูและเอกวาดอร์ อย่างไรก็ตาม เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีคาบเวลาที่แน่นอน ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี ขณะที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งอาจกินเวลา สองถึงสาม เดือนหรือนานกว่านั้น สภาวะเอลนีโญ เมื่อเกิดเอลนีโญ กระแสลมสินค้าตะวันออกอ่อนกำลัง กระแสลมพื้นผิวจึงเปลี่ยนทิศทาง พัดจากประเทศอินโดนีเซียและออสเตรเลียตอนเหนือไปทางทิศตะวันออก แล้วยกตัวขึ้นเหนือชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ ทำให้เกิดฝนตกหนักและแผ่นดินถล่มในประเทศเปรูและเอกวาดอร์ กระแสลมพัดกระแสน้ำอุ่นบริเวณพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิกไปกองรวมกันบริเวณชายฝั่งประเทศเปรู ทำให้กระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทรไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาดังภาพ บริเวณชายฝั่งจึงขาดธาตุอาหารสำหรับปลาและนกทะเล ทำให้ชาวประมงเปรูขาดรายได้ ขณะที่เอลนีโญทำให้ฝนตกหนักในตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ แต่ก็ทำให้เกิดความแห้งแล้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียตอนเหนือ ไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงในประเทศอินโดนีเซียในบางปี เป็นเพราะปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นเอง
แล้วลานิญาล่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทุกคนทราบหรือไม่
ถ้าอยากรู้มีคำตอบ สภาวะลานีญา ลานีญา แปลว่าบุตรธิดา เป็นปรากฏการณ์ที่มีลักษณะตรงข้ามกับเอลนีโญ คือ มีลักษณะคล้ายคลึงกับสภาวะปกติ แต่รุนแรงกว่า กล่าวคือ กระแสลมสินค้าตะวันออกที่พัดไปทางทิศตะวันออกมีกำลังแรง ทำให้ระดับน้ำทะเลบริเวณทางซีกตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกสูงกว่าสภาวะปกติ ลมค้ายกตัวเหนือประเทศอินโดนีเซีย ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก แต่ที่บริเวณชายฝั่งประเทศเปรู น้ำเย็นใต้มหาสมุทรยกตัวขึ้นแทนที่กระแสน้ำอุ่นบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางซีกตะวันออกดังภาพ ทำให้เกิดธาตุอาหารและฝูงปลาชุกชุม เราอาจกล่าวอย่างง่ายว่า เอลนีโญทำให้เกิดฝนตกหนักในตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ และเกิดความแห้งแล้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในทางกลับกัน ลานีญาทำให้เกิดความแห้งแล้งทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ และเกิดฝนตกหนักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งเอลนีโญและลานีญาเกิดจากความผกผันของกระแสอากาศโลกบริเวณเส้นศูนย์สูตรเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัด ภาพถ่ายจากดาวเทียมโทเพกโพไซดอน ในภาพแสดงให้เห็นความต่างระดับของน้ำทะเลบนพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิก สีขาวแสดงระดับน้ำซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง สิบสี่ เซนติเมตร สีม่วงหรือสีเข้มแสดงระดับน้ำซึ่งต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ ลบสิบแปด เซนติเมตร ขณะที่เกิดเอลนีโญและลานีญา
เฮ้ย ช่วงนี้อากาศร้อนจังเลยแฮะ เกิดจากอะไรนะ มีใครรู้ไหมคะว่าอากาศร้อนแบบนี้มันเกิดจากอะไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ
ถ้าอยากรู้มีคำตอบ ปรากฏการณ์เรือนกระจก คือกระบวนการรังสีความร้อนจากพื้นผิวโลกจะถูกดูดซับโดยก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ และแผ่รังสีออกไปอีกครั้งในทุกทิศทาง เนื่องจากการแผ่รังสีออกไปอีกครั้งถูกส่งกลับมายังพื้นผิวโลกและบรรยากาศด้านล่าง เป็นผลทำให้ระดับอุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยสูงขึ้น ถ้าไม่มีก๊าซเหล่านี้ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องถึงพื้นผิวโลก บางส่วนจะถูกดูดกลืนไว้ และทำให้ผิวพื้นโลกอุ่นขึ้น บางส่วนจะสะท้อนกลับ เนื่องจากผิวโลกเย็นกว่าผิวดวงอาทิตย์มาก ส่วนที่สะท้อนกลับจึงแผ่กระจายพลังงานที่มีช่วงคลื่นยาวกว่ารังสีจากดวงอาทิตย์ แก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศจะถูกดูดกลืนช่วงคลื่นที่ยาวกว่าได้ดีกว่าแสงคลื่นช่วงคลื่นสั้นของแสงอาทิตย์ การดูดกลืนพลังงานช่วงคลื่นยาวนี้เองที่ทำให้บรรยากาศร้อนขึ้น แก๊สเรือนกระจกก็ปล่อยรังสีคลื่นยาวอีกครั้ง ทั้งขึ้นสู่ห้วงอวกาศและปล่อยลงสู่พื้นผิวโลก กระบวนการนี้เรียกว่า ปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจกโดยกิจกรรมของมนุษย์ การผลิตคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมอุตสาหกรรมที่เผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลเพิ่มขึ้น รวมทั้งกิจกรรมมนุษย์ในการผลิตซีเมนต์และการทำลายป่า ได้ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณความเข้มเพิ่มขึ้น การวัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่หอดูดาวโมนาลัว แสดงให้เห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพิ่มจาก สามร้อยสิบสาม พี พี เอ็ม ส่วนต่อล้านส่วน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า พี พี เอ็ม ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การสังเกตปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ในปัจจุบัน พบว่ามีปริมาณเกินจากตัวเลขที่ได้บันทึก คาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดเฉลี่ยประมาณ สามร้อย พี พี เอ็ม ที่ได้จากข้อมูลแกนน้ำแข็ง เนื่องจากมันเป็นก๊าซเรือนกระจก การเพิ่มระดับของคาร์บอนไดออกไซด์ย่อมจะต้องเพิ่มอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก โดยอาศัยการศึกษาจากเอกสารทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่มีอยู่ องค์คณะระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้สรุปว่า การเพิ่มอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่เห็นได้ชัด นับแต่ช่วงประมาณกลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ว่าเกิดจากการเพิ่มก๊าซเรือนกระจกโดยกิจกรรมของมนุษย์ ตัวอย่างที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก หนึ่ง ไฟป่า ไฟป่าทำให้เกิดหมอกควันพิษปกคลุมเป็นอุปสรรคต่อการคมนาคมทั้งทางบกและอากาศ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ นอกจากนี้หมอกควันไฟป่ายังทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หรืออาจทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้อีกด้วย
สอง การตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนขึ้น เนื่องจากป่าไม้เป็นแหล่งของการหมุนเวียนสารระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำและสารอื่น ๆ ในระบบนิเวศที่สำคัญ การทำลายป่ามีส่วนทำให้เกิดการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูง สิบ วิธีการลดภาวะเรือนกระจก